อีวานโปรเวเดล ใครที่ดูเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนที่ผ่านมาครับ คงจะไม่มีใครไม่รู้จักชายคนนี้แหละครับ เพราะเขาคือผู้รักษาประตูคนแรกในรอบ 13 ปีเลยทีเดียวครับ ที่สามารถทำประตูได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ย้อนกลับไปในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็เป็นเกมนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มในฤดูกาลนี้นะครับโดยเกมที่น่าสนใจนะครับเป็นเกมที่กรุงโรมนะครับลาซิโอครับเปิดบ้านเจอกับทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับเปิดฉากมาก็เป็นทีมตราหมีนะครับที่ได้ประตูออกนำก่อนนะครับจากปาโบบาริออสครับยิงขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ 29 ครับหลังจากนั้นนะครับเกมก็สู้สนุกเลยครับลาซิโอทีมเจ้าบ้านนะครับก็ต้องการได้ประตูตามตีเสมอนะครับบุกแล้วบุกอีกบุกแล้วบุกอีกแต่สุดท้ายก็ยังไม่สามารถยิงประตูใส่ทีมตราหมีได้ ซึ่งในเกมนี้นะครับ3แต้มทำท่าว่าจะเป็นของทางแอตเลติโกมาดริดอยู่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับนาทีที่ 90 บวก 5 ครับหลุยส์อาเบโต้นะครับตักบอลนะครับเข้ากรอบเขตโทษ แล้วก็เป็นทางอีวานโปรเวเดลครับเสื้อสีเหลืองนี่แหละครับสอดตัวขึ้นมาโหม่งครับบอลตรงตะข่ายครับโขกบอลผ่านทางแยนโอบลักเข้าไปอย่างสวยงามนะครับก็ถือเป็นประตูตามตีเสมอให้กับลาซิโอ 1-1 ในนาทีที่ 90 บวก 5 เลยครับ สำหรับประตูดังกล่าวนะครับก็ถือเป็นครั้งแรกในรอบ 13 ปีเลยทีเดียวนะครับที่ผู้รักษาประตูสามารถทำประตูได้นะครับโดยก่อนหน้านี้ครับต้องย้อนกลับไปครับผู้รักษาประตูคนสุดท้ายที่สามารถยิงประตูได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนั่นก็คือเวนเซนต์เอ็นเยียมานะครับตอนนั้นเขายิงประตูให้กับทางอาโปเอลเทลอาวีฟเมื่อปี 2010 นะครับ และประตูนี้นะครับก็เป็นประตูที่ 2 เท่านั้นนะครับที่ผู้รักษาประตูสามารถทำประตูได้จากจังหวะ open play นะครับโดยก่อนหน้านี้ครับผู้รักษาประตูคนแรกที่สามารถยิงประตูจากลักษณะ open play ได้ย้อนกลับไปโน่นเลยครับปี 2009 คนที่ยิงได้ก็คือไซแนนโบลัตนะครับเป็นผู้รักษาประตูในเวลานั้นยิงให้กับทางสตองดาร์ดลีแอสครับ ส่วนอีวานโปรเวเดลนะครับกลายเป็นผู้รักษาประตูคนที่ 4 ในประวัติศาสตร์ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับที่สามารถทำประตูได้แหละครับ โดยผู้รักษาประตู 3 คนก่อนหน้านี้นะครับที่ยิงประตูได้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคนแรกครับเป็นทางฮันยอกบุตครับคนที่2ครับไซแนนโบลัตและก็คนที่ 3 วินเซนต์เอ็นเยมานี่คือ 4 คนเท่านั้นนะครับที่สามารถยิงประตูได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ สนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้น ตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมกับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,999 บาทเท่านั้น แต่มีจำนวนจำกัดนะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ครับ ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ www.suzuki.co.th ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับอีวานโปรเวเดลครับผู้รักษาประตูคนนี้ครับที่สามารถยิงประตูได้ในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ